เรานี่จริงๆเลยนะ
เอาเอา
เอานั่นแหละ
เออ
เอา
ไม่มีใครเกาให้ด้วย
ไข่คันไข่เอาเอา เอาคันคัน
มือไม่พอตีนก็ได้
เอาไหม วันนี้ได้ไหมอ่ะ เอาให้ โอ้ยดำดำดำโอ้ยดำเลยเว้ย โอ้ยยกดำเลยเว้ย เอาดำเอาหมดหมดพอดีหมดพอดี เออแล้วก็กินอยู่อย่างเงี้ย โอ้อ้วนเอ้ย เออน่ะ กินเลย กินในรองเท้าแหละเออ ไม่มีใครเกาให้แล้วเออ แซ่บปะ อร่อยไหมลูก ไม่ไอ้ที่มันตกๆทำไมหนูไม่กินจะไปเอาแต่อันใหม่เอาเอา โอ้ยเทใหม่เว้ย
วันนั้นถึงเท
แซ่บๆด้วย
แต่ของมา21ไม่ว่า ไม่มีคนกวาด นะลูกขนุน พ่อขนุนหนัง พ่อขนุนหนัง ลมก็ดีดีนะลูกนะ ดีเนาะ สบายไหมลูกหวีอันนี้ไม่หนักนะลูกเนาะไม่เจ็บ แม่นะต้องไปไล่เอฟนะเนี่ย รู้ว่าลูกเมื่อไหร่จะยอมให้อุ้มนะ เมื่อไหร่จะยอมให้กันอุ้มนะ
หัว เกยรองเท้าซะเลย
เดี๋ยวสักพักพอหยุดเกานะ เนี่ยก็จะขึ้นมาละ เมื่อไหร่จะยอมให้อุ้มนะ ชั่วโมงละ20ก็ว่ากันไป
ฮะ
ใช่ป่ะลูก ฮะ มาเกาให้อ้วนเนี่ย
บอกแล้ว
อ้วนจะได้สบาย
เนี่ย
ใช่ป่ะลูกนะแต่นะตั้งละเยอะ แอะแอะแอะ มันติดไข่อะใช่ป่ะลูก นะ หาว บอกพี่นิ่มนะพี่นิ่มเข้ามาเกาให้จ๋อจ๋อนั่งเหงาวันลง แงะลงไป
อ้วนเลย
แต่เราไม่ดิ้นไง
ไม่ก็นิ่มมาก
นิ่งไม่เป็นไร
ไม่เข้าแต่ว่าจะชา
มันเนี่ย
ไม่มีแผล
เวอร์
ฝากรอยแผล
งูพันคอแม่งูมันยังไม่กัดแม่เลยเวอร์
ยาว หูข้าวหูน้ำเลย
ไอ้อ้วน ที่มึงกินนะมึงรู้ไหมของใคร ของคนที่มึงสวมเมื่อกี้นี่แหละอ๋อและไอ้นี่ก็สะใจยังเลย โอ้โห เออ
ไม่เป็นไร
มันไม่ได้เป็น ใช่อันนี้คือชา
อ้วน
เงี่ยมลงไปเลยเงี่ยม
เอออันนั้นไปบูธสูงนะไปแขนกุดนะหลังหน้าหน้าก็ไปหน้า
ดี ผมยอไปก่อนเอา ไปนอนโรงพยาบาลนะไอเนี่ยน้ำออกมานะยังกระสีกระแตงอ่ะที่แบบพอเลิกปุ๊บนะมันก็แบบ
อ้วนนอน